ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube and Family นะคะ มาแล
มาแล้วเช้ฟยันมาแล้ว
ว รถคันนี้มาแล้วค่ะ <laughs> มาแล้วรถคันนี้มาแล้ว สวัสดีค่ะแม่ออฟ
มาแล้วเชฟยัน
มามาแม่มาเข้าร่ม โอ้โหวันนี้ลมแรงมากเลยนะลมแรง
วันนี้เสียงสังกะสีเคาะหลังคา เรือนไทยปู่จำลองนะครับ ตอนนี้แม่อ้อ
พ่อเปา นะแม่ออฟนะเดินทางมาถึงทุ่งนาแล้วนะคะ
กับพ่อเปา
เมื่อกี้ก็ดูคลิปอยู่
ทางมา
จ้า
ถึง
เห็นบอกว่า
โคก
มีอะไรไปฝากแป้งร่ำแล้วนะเมื่อกี้
มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้ว
อืม
ถึงทุ่งนาเพราะว่า FC เพื่อนให้เอาย่ามาส่งแป้งร่ำ
จ้า
ก็พอดีมีงานรำมาฝากเพื่อนๆด้วย
โอ้
ในระหว่างเดินทาง
โอ้ไม่มีร้อนไม่มีร้อน
จ้าเย่ลั่นเลยวันนี้มีงานรำด้วย
เอารำเสร็จแล้วบอก
ยัง
เชิญค่ะเชิญที่ร่มก่อนค่ะมามามา
ผีกองกอยก็ออก
มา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 
เขียวเสวยมาฝาก
ว้าวดีใจมากเลยชอบทาน
มัน
จ้าใช่ค่ะ
ไอ้นายช่างใหญ่คุณนายสวนผัก
โอ้โหเห็นครั้งแรกถึงกับอึ้งเลย
กว้างไหมกว้างมากแล้วก็โล่งแล้วก็เย็น
เออ อุ้ยเดี๋ยวพี่น้อง
ของ
มา
<laughs>
ฝาก
แล้ว
นี่ของฝาก
นี่มาแล้วของฝาก
เขียวเหวยเขียวเหวย
ฝากขาย
ฝากขายเหรอ โอ้ยฝากขายมาสั่งว่า
อันนี้เอาฝากไว้ที่นี่
โอ้ค่ะ
นะครับ
นี่นะคะของฝาก
เอาเลยกินเลยอร่อยนะน่ะมัน
ป๊าดบางใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
เอาแม่ครับแม่
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เขียวสวยอันนี้แม่ปลูกเองใช่ไหมคะ
ที่แล้วมื้อนี้นะ
ปลูกเอง
ปลูกเองใช่ไหมนี่นะเขียวเสวยนะคะทุกคน
เมื่อเช้าก็พี่ปูเนาะต้นเล็กๆ
เออใช่
ได้เอาไว้กินเยอะ
เออ
ก็เอามาให้เพื่อนๆ
อ้าว
หน้านี้
กินนี่แหละ
ไม่
ก็หน้ามะม่วงเนาะ
คือเราแบ่งกันเนาะเพราะยูทูบเบอร์เรามีแค่นี้
แบ่งเอาเลยค่ะแอด
เราก็แบ่งกันลูกเดียวเอสแอนทานลูกเดียวค่ะ
แอน หน้ามะม่วง
สองลูกก็ได้
ใช่ค่ะ
หน้านี้หน้ามะม่วงค่ะ
ค่ะใช่ค่ะปุ๊ก็เอามาฝาก
เราก็กิน
แม่ออฟก็เอามาฝากขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ย
จ้า
เอสแอนก็เอาลูกเดียวจ้ะ
อัน
เอออันนี้ก็แบ่งเพื่อนๆไปนะคะ
แอดแนนก็ไปเลยเอาไปไว้ตรงซุ้ม
แม่ดาก็จะเอา
อืม
อีพวกก็เอาแม่
ลูกหนึ่งนะนี่
เข้าตู้เย็น
เอออีโพ
เข้าตู้เย็นอีพวกบอก
เอออีโพก็เอาให้แม่ งำใสกินนำกัน
ค่อยอยากได้ลูกเหิมเหิม
เออนี่แหละคอยอยากได้ลูกเพิ่มเนี่ย
แต่ว่ามันหมดแล้วเด้
มันหมดแล้วเนาะ
มันแก่
เพราะ
อืม
แล้ว
ว่ามันจะได้นิ่มๆนะ
ไม่
ของค่อยของค่อย
ไปหาลูกเหิมเหิมแต่มันก็
โอ้ย
ไปเดี๋ยวเอาไปแช่เย็นอร่อย
แก่จัดแล้วล่ะเนาะ
อร่อยเอาไว้กินตอนที่เราแบบอะไรนะ
เออไปแช่เย็น
ก็กินไป
การลูกเลยก็แซ่บคือเขา
อ่า
อยากให้มันสุกๆนะ
อืม
ดู
อยากให้มันสุกๆ
จ้ะ
ทุกคนแซ่บ
เอาทำนี้แหละ มีงานรำอยู่สองงานนะวันนี้นะ
โอ
โอ้
นางรำห้านางรำแล้วก็เก้านางรำ
้ โอ้
ดีใจดีใจ
โอ้ดีใจมากเลยนะคะ
ยิ้มนะมาแล้วเนี่ย
ใช่
โอ้ยิ้มหน้าบานแล้ว
เพราะช่วงนี้กระเป๋าแห้งเออ
ต้อง
ไปกับสงกรานต์แล้ว ไปเที่ยวสงกรานต์หมดแล้ว
เออ ไม่อันนี้ไม่ได้ไปกับสงเอาไปอันนี้ เออ
ไม่ออฟไปสงกรานต์หมดแล้วสามหนุ่มพาไปเที่ยวแล้วโอ้ย
จ้า <laughs>
กินแซ่บหลายสามหนุ่มกิน
อืม
ไปเที่ยวไหนมาบ้างคะแม่
โอ้ไม่ได้ไปไกลนะคนอยากจะไปเฉพาะเต่างอยก็รถติดแล้วนะแอนแนน
ค่ะ เออ
น้องอันบอกว่าให้ไปที่คนเยอะๆโอ้ยรถ
สามจังหวัด
อ๋อ
เบียดเลยคนน้อยเนี่ยพ่นบอกว่าไม่อยากจะไป
ไปที่คนเยอะๆไปคนน้อยไม่สนุก
มันไม่ม่วน เออ
โดนอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ สาวประเภทสองหอมแก้มด้วยน้องอัน
เออ
แต่ว่าค่อยนะไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์นะแต่ว่ากลับบ้านทีไรนะกระเป๋าแห้งทุกที
โดนแล้วลูกชายแม่ แม่ออฟโดนผู้สาวหอมแก้มแล้ว
เอ้ยคนมากหลาย
ไปหาลูกหาหลานเนาะไปหาลูกหาหลานก็คนโน้นที
เอ้ ย อ่ะ แม่มาทำก๋วยเตี๋ยวกินเลย
อุ้ย
มีออเดอร์ FC อยู่
โอ้เดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อเดี๋ยวค่อยกินค่ะ
ค่ะ
เออน้ำแข็งใสก็มีเด้อ
โอ้ค่ะโอ้มีแต่ของกินแล้วเนาะวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะออเดอร์ฟรีมี
ฮะ
ค่ะ
เห็นป้าออฟมาคิดว่าป้าออฟไปรับ FC มาก็เลยบอกนางรำว่าอุ้ยนั่นมาแล้วป้าออฟรับมาแล้ววะ นางรำก็รอจนเหนื่อยแหละ
<chuckles>
อ๋อจนคอยืดล่ะ
เออ
อืม
จนคอยืดแล้ว
อ๋อ FC เพื่อนมาเองบ่แอน
ก็เขาบอกว่าเชฟยันมากำลังไปเที่ยววัดอยู่
โอ้
โอ
พอดี้จะ
ย
นางรำก็มารอ
ได้เจอเชฟยันด้วยเนาะวันนี้
นางรำก็นอนแล้วนอน
ค่ะนอนรอ
ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราก็รอดู
จ้ะ
เออ
เชฟยันมานี่มีฮากระจายล่ะ
โอ้โห
เออ
มีฮากระจาย
เอา <laughs>
เดี๋ยวแม่เอาของไปฝากน้องมี่ก่อนเด้อนี่
โอ้มีของไปฝากพี่เหน่งด้วยนะคะเออ
ชับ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 
จ้ะ
การค่ะ
น่ะนี่ค่ะ
ชับชับชับ
ไปแล้ว
ก็ได้ของฝากจาก
พ่อเปาก็
เปาแล้วก็แม่ออฟนะคะเป็นมะม่วง
แม่ออฟ ไปฝากคุณเหน่งน้องเมย์นะคะ
มะเลี่ยงมะม่วงเขียวเฉยๆ
นู่น
เมี่ยงเขียว
นี่แหละจะมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่
มา
เออนะเดี๋ยวแม่ออฟก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เมี่ยง
เขียวเฉยๆ
น้ำแข็งใสเด้อรีบมาเด้อ <chuckles> โอ้ไปอังกฤษอะไรมาเนี่ย
บอก
แม่เตยเอาไปทำอะไรเนาะ
ใบเตย ไปใส่หม้อ
อ๋อ
อื
หม้อน้ำใส
ม
ให้มันมีกลิ่นหอมๆใบเตยใช่ไหม
ใช่เขามาเช่าเราไปตลาดมันไม่มี
จ้ะ
อ๋อแล้วไปหามาจากไสนี่
ใส่ ต้นที่ค่อยปลูกเอง
โอ้ ปลูกเองด้วยนะคะทุก
เดี๋ยวนี้บ้านยูทูบเบอร์เขามีใบเตยหอม
โอ้
อืม
นี่ปลูกเอง
ของแอนแอนนี่กำลังขึ้น
ยอดมากสุดยอดมาก
แต่เนี่ยเขาขึ้นสูงแล้ว อืม
อันนี้เก็บได้แล้วเนาะ
จ้ะเก็บได้แล้ว
ยอด
ปลูกเองนะคะ เก็บเอง
เห็นบอกว่า
เอง
เห็นป้าสวนผักบอกว่าให้ป้าดาปลูกผักต่อ
อืม
ปลูกผักบุ้ง
อ๋อ
ผักชีเนี่ยผักชีเนี่ย
เอาเม็ดผักมาเอาเม็ดผัก
นี่ผักชีก็ถึงเวลาชราแล้ว
นี่ แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็อะไรอีกนะหอม หอม
หอม
อืม
หอม
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องใช้ไง
เออจะได้ไม่ต้องซื้อ
อืม
แล้วก็อีกอย่างไอ้โหระพาเนาะแต่
อืม
อืม
เออ
โหระพามันเกิดง่าย เราเอาแบบกิ่งก้านไปปักที่ดิน
เออ ไปปักเออปลูกโหระพาด้วย
ใช
อืม่
เออ เรื่องปุ๋ยเดี๋ยวก็พ่อฟื้นไปช่วยคนไง
แต่ตอนนี้แม่ดาเขากำลังแต่ปลูกแต่ดอกไม้แต่มะละกอ
เออ <laughs>
ไม่มันรอเม็ดพันธุ์อยู่
นะคะป้าดาบอกว่ารอเมล็ดพันธุ์
คุณป้าไทยบ้านนะคะก็
เออ รอเม็ด
เออ
ไปเก็บผัก
พันธุ์อยู่ว่าเมื่อไหร่จะเอา
อ่ะ
มานะคะ
อืม
มา
มีใบเตยนะคะ
เออเนาะ เนาะ
เนี่ย
อ่ะ
ก็เม็ดผักบุ้งก็เอามาเป็นถุงเลยถุงละกิโลไง
เออเอา
แล้วก็โหระพา
เดี๋ยวรอป้ามาเดี๋ยวบอกป้าให้ไปซื้อ
เออ โหระพาก็เอามาเราจะได้ลงแปลง
จ้า รอปลูกเนาะ
ก็เตรียมไว้รอแล้วแปลงน่ะเตรียมรอแล้วแต่รอเม็ดผักอยู่ตอนนี้น่ะ
เออ จ้า อืม
โอ้นางรำก็เที่ยวมาบ้านสามรถ
อ่ะนะคะก็ดีใจมากนู้นนะคะ
นางรำก็แล้ว
พ่อเปาฝากของน้องเมย์แล้วนู่นนะคะ ก็จะเดินมากินก๋วยเตี๋ยวแล้ว นี่นะคะของฝากน้องเมย์
ของฝากบ่เนี่ย
เขียวเสวยจ้า
ฝาก
เออ
อันนั้นของ
แบ่งกันนะคะแบ่งกันเนาะ
แต่ตอนหน้านี้หน้ามะม่วงเนาะ
นะคะ
มะม่วงนะ
หน้านี้ก็เป็นหน้ามะม่วงเขียวเสวยเมื่อเช้าปุ๊ก็มาฝาก
ไหน มะม่วงนี่ขาวหรือเขียว
ปุ๊ก็มาฝากเขียวเสวยนะคะ1 ถุงนะคะ
หน้าเขียวแล้วหน้าเขียวแล้ว
ต้องชิมนะเพราะว่า
แช่เย็นไว้แล้วนะเอ้ย อ่ะ
หน้ามะม่วงนะคะ FC จ๋า
ถุงเนี้ยมาจากกกอก
<laughs>
ถุงนึงอ่ะมาจากสกล
เออ
มุกดาหารกับสกลต้องชิมรสชาติ
อ่ะ นะคะ
ว่าจะเหมือนกันไหมนะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะนะ
มาจากมุกดาหาร
เอาแม่มา
ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee TP
ได้มีดมา
ครับ
Coco ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
มีดยังไม่